สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมาแนะนำนี่เลยกระเป๋าดักทรัพย์ของเรานะคะ กับระบบ TSW รวยงงในดงเงินนะคะ ใช้กระเป๋าดักทรัพย์อย่างไรให้เฮงให้ปังนะคะ ในฐานะที่เราเกิดวันอังคาร สีนำโชค สีทอง สีน้ำเงินนะคะ และสีดำแต่วันนี้นะคะ เราไม่เคยใช้สีดำเราจะมาเปิดสีดำกันใหม่ค่ะนี่กล่องก็สวยหรูมากๆเลยนะคะ นี่เลยข้างในเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในเป็นกำมะหยี่นะคะ เป็นกำมะหยี่แบบนี้เลยทุกคนคะนะคะ เลิศมากนะคะ เราก็จะแกะนะคะแบบนี้นี่แกะของใหม่เลยนะคะ คนที่เปิดกระเป๋าไปใหม่นะคะทำแบบนี้เฮงปังแน่นอนค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ทุกคนค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรของครูสิตานะคะ สูตรนี้ปังจริง ๆนะคะ ใช้แล้วเฮงรวยปังจริง ๆ เลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะ เราก็จะมาเปิดใช้สีดำค่ะ เพราะเราไม่มีสีดำเป็นสีดำนะคะ คนเกิดวันอังคารใช้สีดำเกี่ยวกับนะคะ การเงินนะคะ นี่เลย สีดำของเราเป็นแม่เหล็กเกือกม้านะคะ ที่คนยุโรปหรือคนสากลทั่วโลกรู้จักกันดีค่ะว่าแม่เหล็กเกือกม้านี้เป็นเกือกม้านำโชคนำทรัพย์นำเงินนำทองนำความโชคดีนะคะ รูปโลกคู่กับ infinity นะคะ เป็นนะคะความเจริญเติบโตรุ่งเรือง infinity รวยไม่รู้จักจบจากสิ้น และมีอัญมณีนพเก้าด้วยนะคะ แบบนี้เลย และตรงนี้นะคะเป็น infinity รอบเลยนะคะซิปนะคะเป็นหัวซิป infinity โอ้โหดักหน้าดักหลังดักซ้ายดักขวาซิปที่สำคัญค่ะ กระเป๋าฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดนะคะ ตามศาสตร์ความเชื่อความรวยความปังความเฮงซิปจะต้องลื่น นี่ซิปจะต้องลื่นนะคะ แบบนี้เลยปากแดงนะคะ และที่สำคัญค่ะทุกใบนะคะ จะมีพลังงานลายเซ็นครูสิตาอยู่ว้าวนะคะ เลิศขนาดนี้นะคะ และเทคนิคที่ครูสิตาให้เรามาในความเฮงความปังนะ ใช้กระเป๋าดักทรัพย์อย่างไรให้เห็นผลนะคะ ตามหลักตามสีตามประจำวันเกิดแล้วแต่ใครเลยค่ะ ที่เชื่อว่าเฮ้ยสีประจำวันเกิดนะคะ จะถูกโฉลกเราสีไหนถูกโฉลกเราก็ใช้นะคะครูก็จะมานะคะ เติมน้ำหอมพลังงานหินมงคลแบบนี้หกสีหกกลิ่นหกพลังงานค่ะ เพื่อเพิ่มทรัพย์เพื่อเพิ่มพลังเข้าไปอีกนะคะ ทุกคนสิ่งแรกเลยเวลาที่เราได้กระเป๋ามาเราก็ต้อง จุบลูกรักเราก่อนสักทีนึงโอ้โหสวยมากเลยลูกลูกแม่เก่งออกฤทธิ์ออกเดชนะคะ ลอกสติกเกอร์ออกค่ะเพราะเราซื้อมาใช้นะคะ ไม่ได้ซื้อมาเก็บนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวตรงนี้ค่อยแกะออกนะคะ สวยมากเลยลูกแม่มาปุ๊บรับทรัพย์รับเงินรับทองใส่น้ำหอมค่ะ ใส่น้ำหอมพลังงานหินมงคลค่ะนะคะ สีแรกเลยคือสี ม่วงนะคะกลิ่นแห่งความสุขนะคะอ่ะเปิดรับความสุขทุกทิศทุกทางนะลูกนะ มีความสุขเข้ามามั่งมีมั่งคั่ง ประตูแห่งความสุขเปิดนะลูกนะ เปิดความมั่งคั่งมาทุกรูปแบบ สีต่อไปสีเหลืองค่ะกลิ่นเรียกทรัพย์ค่ะ เปิดรับนะคะ เรียกเงินเรียกทรัพย์ทุกสกุลเงินมาเลยนะลูก เฮงเฮงปังปังเลยรวยรวยไม่รู้จักจบจักสิ้นมา เรียกมาเรียกมาให้ดักให้กินให้ให้ล้นกระเป๋าไปเลยนะคะอ่ะสีฟ้าค่ะตัวต่อไปนะคะ เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะ งานดีเงินดีออเดอร์ดีๆเงินเข้ากระเป๋านะ ไม่ว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะลูกอ่ะสีแดงคนรักคนเมตตา ตาเอ็นชูค้ำจูประทัมนะลูกนะไม่ว่าจะพกกระเป๋าไปไหนที่นั่นก็ดึงดูดแต่สิ่งดีๆดึงดูดการเงินการงานเข้ามาดีๆคนอุปถัมภ์ค้ำจูสีเขียวโชคฟุกฟุกการงานฟุกฟุกการเงินฟุกฟุกไปที่ไหนก็ฟุกนะมีแต่เจรจาวาจาอะไรก็ขอให้มีแต่ความโชคดีมั่งมีมั่งคั่งมาตลอดไป สีดำค่ะกลิ่นรวยมหารวยรวยเรี่ยราดรวยแล้วรวยอีกรวยซ้ำรวยซ้อนรวยไม่รู้จักจบจากสิ้นรวยนะคะแบบพลิกชีวิตรวยไปตลอดกาลรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเลยนะคะ รับขวัญลูกเรานะคะไม่ว่าเราจะมีแบงค์ไทยนะคะแบงค์ไทยแบงค์กี่แบงค์ก็ได้ค่ะแบงค์ไทยนะคะที่ดูดซับแบบนี้นะแบงค์ไทยแบบนี้นะคะนี่นะคะให้ดูหน้าหลังแบบนี้เลยเรามีแบงค์กี่แบงค์นะคะไม่เกี่ยวกับจำนวนเงินจำนวนน้อยจำนวนมากนะคะครูก็จะให้ดูดแบบดูดมาแบบดูดเจริญเติบโตรุ่งเรืองเฟื่องฟูแบบนี้เลยนะคะให้ดูดแบบเฮงๆปังๆครูก็จะเอาเงินนี้แหละค่ะรับขวัญลูกครูนะคะอ่าใส่ลงไปค่ะนี่เลยดูดให้อิ่มดูดให้จุกดูดให้แน่นเลยนะลูกนะเติบโตเข้ามาอีกเยอะเข้ามาให้เต็มกระเป๋าเลยนะลูกอ่ะที่สำคัญค่ะใครมีเงินต่างประเทศนะคะอ่าใครมีเงินต่างประเทศแบบนี้นะคะใส่เงินต่างประเทศลงไปค่ะนี่นี่นะคะเงินต่างประเทศที่เราแลกมาจากการที่เราไปต่างประเทศนะคะอ่ะเราก็จะเก็บมาใส่กระเป๋าเราเราก็บอกว่ามาเลยลูกรับขวัญรับเงินรับทองดูดซับมาทุกสกุลเงินแม่รับเงินมาให้เยอะๆเลยทุกสกุลเงินทุกประเทศเลยมาดูดมาทั่วโลกทั่วประเทศเลยนะลูกนะแม่ชอบเงินมาให้เต็มๆมาให้จุกๆมาแบบเปลี่ยนชีวิตมาแบบรวยมหารวยนะเออแบบนี้เลยค่ะและครูก็ขอบคุณนะลูกดักทรัพย์เก่งมากเลยขอบคุณนะลูกที่สร้างเงินแสนเงินล้านให้กับแม่ขอบคุณนะลูกที่ดูดทรัพย์ดูดเงินดูดทองเข้ามาอย่างไม่รู้จักจบสิ้นลูกแม่เก่งมากเลย เสร็จเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะเลิศเลิศชิคชิคเทคนิคนี้นะคะลองเอาไปใช้ดูนะคะใครใช้ดีเห็นผลอย่าลืมคอมเมนต์คลิปนี้นะคะใครที่อยากได้นะคะสนใจติดต่อตัวแทนจัดจำหน่ายได้ทั่วโลก